ออกไปพี่น้องเชื่อไหมคะประเด็นนี้ เชื่อไม่เชื่อ เพราะเขาเชื่อว่าเขาสู้เราไม่ได้หรอกค่ะพี่น้องถ้าเขาไม่มีกฎหมายเขาสู้พวกเราได้ไหม เขาไม่มีรถถังเขาสู้เราได้ไหม พวกเรามีสองมือสองตีนของพวกเราถ้าวันนี้สามประสานผนึกกำลังกันออกมาเราเชื่อมั่นได้เลยว่าพวกกลุ่มปรสิต 1% ไม่สามารถต่อสู้กับพวกเราได้ใช่ไหม นี่คือสิ่งที่พวกเราเห็นมาโดยตลอดวันนี้ 14 ตุลาตั้งแต่เช้าเรามีพิธีกรรมในการที่มารำลึกถึงวีรชนที่ต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตย เราไม่อยากเห็นผู้นำฝ่ายรัฐบาล ผู้นำฝ่ายค้านหรือว่าตัวแทนหน่วยงานรัฐต่างๆที่มาพูดกล่าวว่าประเทศนี้เขาสนับสนุนประชาธิปไตยพวกเราเคยเห็นไหมคะว่าตั้งแต่พวกเราต่อสู้กันมาเนี่ยประชาธิปไตยเกิดขึ้นหรือยังคะพี่น้อง ประชาธิปไตยมันยังไม่เกิดขึ้นเลยวันนี้อย่าดีแต่พูดเราอยากฝากถึงรัฐบาลนะคะว่าพวกเราที่เป็นผู้ใช้แรงงานวันนี้เราไม่มีประชาธิปไตยในที่ทำงานเลยนะคะพี่น้อง เราเรียกร้องค่าจ้างเรารวมตัวเป็นสหภาพแรงงานเขาก็เลิกจ้างเราโดยที่เราจะเห็นว่ากลุ่มเจ้าสัวกลุ่มนายทุนเนี่ยไม่เคยเปิดโอกาสให้คนในโรงงานของเขาคนงานในโรงงานของเขารวมตัวเป็นสหภาพแรงงานยกตัวอย่างเจ้าสัว CP เขามีคนงานลุกขึ้นมาเรียกร้องเขาก็จะมีการเลิกจ้างเขาจะมีการทำลายพวกเราอยู่กับขบวนการนี้มาอย่างยาวนานสิ่งนี้ที่พวกเราอยากจะเห็นก็คือว่าประชาธิปไตยมันต้องมีทุกพื้นที่ใช่ไหมพี่น้อง ประชาธิปไตยในชุมชนเสรีภาพในชุมชนประชาธิปไตยในหมู่บ้านของพวกเราประชาธิปไตยในที่ทำงานมันต้องเกิดขึ้นทุกที่ใช่ไหมคะ มันไม่ใช่บอกว่าวันนี้มาพูดเรากำลังเรียกร้องประชาธิปไตย นายกแพทองธารได้มีการนำเสนอนโยบายตั้งแต่ที่มาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พยายามพูดว่าเราจะให้เสรีภาพในการแสดงออกพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นคนกลุ่มใดก็ตามแต่วันนี้พี่น้องที่ออกมาแสดงความคิดเห็นมาแสดงเสรีภาพเราได้รับการคุ้มครองไหมคะพี่น้อง เอะอะจับติดคุกเอะอะให้คดียัดคดีให้กับพวกเรานี่คือความเจ็บปวดที่พวกเราคิดว่าถ้าวันนี้เรายังไม่มีประชาธิปไตยในที่ทำงานพี่น้องคะพวกเราก็จะไม่มีประชาธิปไตยในประเทศนี้พวกเราเชื่อมั่นว่าถ้าพวกเราสามประสานกลับมาร่วมกันพวกเราจะบริหารประเทศนี้ได้ใช่ไหมคะ ไม่ต้องให้สว200คนหน้าสลอนที่อยู่ในสวสีน้ำเงินเนี่ยเอะอะก็ค้านเอะอะก็ค้านมึงค้านทำหอกอะไรวะ ในเมื่อมันเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนใช่ไหมสสร มาจากประชาชนเขียนรัฐธรรมนูญถูกต้องไหมคะก็ ประเทศนี้มันเป็นของประชาชนไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้เป็นของสวไม่ได้เป็นของสสแต่มันเป็นของราษฎรทุกคนใช่ไหมคะพี่น้อง นี่คือสิ่งที่พวกเราเรียกร้องและพวกเราคิดว่าวันนี้ไม่เพียงแต่เป็นพิธีกรรมเท่านั้นแต่เราจะทำให้ สามประสานของพวกเรากลับมาและต่อสู้ให้ได้ประชาธิปไตยสุดท้ายนี้นะคะก่อนที่น้องปีใหม่นี่คือคนที่ได้รับผลกระทบนะคะ พี่น้องถูกนายจ้างเลิกจ้างตั้งแต่ปี 62อ่ะ ตามค่าชดเชยตามกฎหมายมา5 ปีแล้วอ่ะตั้งแต่รัฐบาลประยุทธ์มารัฐบาลเศรษฐาจนมารัฐบาลอุ๊งอิ๊งไม่เคยสนใจเลย สิ่งนี้คือความเจ็บปวดของผู้ใช้แรงงานเป็นสิทธิตามกฎหมายนะคะพี่น้องเราไม่ต้องไปเรียกร้องเพราะกฎหมายคุ้มครองแรงงานเขียนชัดเจนว่าเมื่อนายจ้างเลิกจ้างแล้วเขาไม่ได้สิทธิ์เขาต้องได้รับค่าชดเชยตามกฎหมายอันนี้กฎหมายเขียนทำไมพวกเราต้องมาเรียกร้องนั่นคือความล้มเหลวของกระทรวงแรงงานนั่นคือความล้มเหลวของรัฐมนตรีนายพิพัฒน์รัชกิจประการที่มาจากพรรคภูมิใจไทยมันคือความล้มเหลวของรัฐบาลที่ไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายได้ กฎหมายที่เป็นประโยชน์กับประชาชนไม่บังคับใช้พี่น้อง มันดีแต่ไปบังคับใช้กฎหมายที่มาจัดการทำลายขบวนการความเข้มแข็งของประชาชนนี่คือรัฐบาลชุดนี้ทำได้ และเราก็ไม่เชื่อมั่นว่ารัฐบาลชุดนี้จะทำตามนโยบายที่ได้พูดไว้ในรัฐสภาว่าจะให้พื้นที่นี้เป็นประชาธิปไตยจะเขียนรัฐธรรมนูญไหนกี่โมงกี่ชาติชาตินี้หรือชาติไหนหรือชาติหน้า เราต้องการประชาธิปไตยนะคะเพราะนี่คือเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน สุดท้ายนี้ เราฝากถึงรัฐบาล วันนี้คุณต้อง กฎหมายพรบนิรโทษกรรมต้องรวมคดีมาตรา112ด้วย นี่คือคดีการเมืองที่เขาพยายามใส่ร้ายกับพวกเราที่เป็นคนทำงานนะคะพี่น้องเวลาเราโดนคดีอ่ะ เราไปสมัครงานน่ะติดแบ็คลิสต์แล้วอ่ะ เขาไม่รับสมัครงานนะคะ ทั้งที่เราแสดงเจตนารมณ์ว่าเราต้องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ด้วยความสุจริตใจก็ตามแต่โดน112ไปแล้วโอกาสที่เราจะหางานทำนี่มันยากใช่ไหมคะ ขนาดคดีพรกฉุกเฉินพรบชุมนุมยังหางานยากเลยเพราะเรามีประวัติอาชญากรรมอยู่ มันเลยทำให้เราหางานไม่ได้ นี่คือสิ่งที่ประเทศนี้เป็นอยู่แล้วยังเราก็จะต่อสู้ต่อไปและคิดว่าไม่ว่าจะเป็นกฎหมายพรบนิรโทษกรรมกฎหมายคุ้มครองแรงงานกฎหมายรวมตัวการเป็นสหภาพแรงงานที่จะเข้าสภา แต่ว่าเราจะเห็นว่าไม่ว่ากฎหมายของประชาชนที่เสนอเข้าไปพี่น้องเห็นไหมว่ารัฐบาลมึงปัดตกตั้งแต่แม่งยังไม่รับหลักการเข้าวาระเลยอ่ะมึงยังให้กูพูดอะไรเลยอ่ะ ตกแม่ตั้งแต่วาระแรกตกตั้งแต่วิปและคุยกันแล้วว่าบอกไม่เอาเข้าไปล็อบบี้กันแล้วนี่เหรอประเทศนี้มันประชาธิปไตยตรงไหนนะคะยังไงก็ตามแต่เราต้องร่วมกันต่อสู้นะคะโดยเฉพาะพี่น้องน้องๆคนรุ่นใหม่ที่กำลังจะเป็นอนาคตของประเทศนะคะถ้าไอ้คนแก่ๆที่มันอยู่ในวุฒิสภามันอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรมันทำอะไรไม่ได้จริงๆก็ให้มันออกไปเดี๋ยวพวกเราไปบริหารเองขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีพี่น้องวีรชนทุกท่านนะคะ วันนี้ 14 ตุลาเราก็รำลึกถึงวีรชนที่เราจากเราไปนะคะ แล้วก็เรียกร้องประชาธิปไตยให้เรา เจอดิฉันเองนะคะ เป็นตัวแทนของ อดีตคนงานบริษัทบอดี้แฟชั่นที่นายจ้างบริษัทบอดี้แฟชั่นเนี่ยเลิกจ้างตั้งแต่ปี 2562 โดยมีพี่น้องคนงานของเราที่ไม่ได้รับเงินค่าชดเชยเลยเนี่ย 1,100 กว่าคนนะคะ ที่เรียกร้องกันมา 5 ปีแล้ว เราเรียกร้องมาตั้งแต่ประยุทธ์เศรษฐา ตอนนี้ก็ถึงรัฐบาลแพทองธารเราก็หวังว่ารัฐบาลแพทองธารจะมีธรรมาภิบาลช่วยดูแล คนงานที่ตกทุกข์ได้ยากจากการที่เขาทำงาน ให้กับประเทศ เรื่อยมานะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยอายุไม่น้อยเลยทำงานมาไม่น้อยกว่า 20 ปี แต่มาถูกเลิกจ้างตอนที่อายุเยอะนะคะ ก็หางานลำบากนะคะ บริษัทบอดี้แฟชั่นเองเนี่ย มีทุนจดทะเบียนถึง 1,835 ล้านบาท ซึ่งดูแล้วเหมือนจะมั่นคงนะคะ โดยการบริหารงานโดยบริษัทไทอัมอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยจำกัดนะคะ แล้วก็บริษัทบอดี้แฟชั่นเองพนักงานอย่างพวกเราเนี่ยผลิตแบรนด์ดังให้ระดับโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทอัมวิกตอเรียซีเคร็ตแล้วก็สล็อกกี้ฮอมนะคะ เมื่อปี 62 เนี่ยบริษัทบอดี้แฟชั่นปิดกิจการ โดยลอยแพคนงาน นายจ้างก็หนีหายออกต่างประเทศนะคะ รัฐบาลก็ติดตามอะไรให้ไม่ได้เลย ตำรวจก็ล่าช้ามากนะคะ ไม่ทำตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะ ทั้งๆที่กฎหมายมีชัดเจน กฎหมายเขียนไว้สวยหรู ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายแรงงานหรือว่ากฎหมาย อะไรก็ตามเขียนไว้สวยหรูแต่ไม่ปฏิบัติตามนะคะ ดังนั้นดิฉันตัวแทนคนงานของอดีตคนงานบริษัทบอดี้แฟชั่นขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลเพื่อให้นำตัวนายจ้างมาจ่ายเงินค่าชดเชยให้เรานะคะ และเมื่อปี 62 เนี่ย ได้ทราบว่ามีบริษัทฮิวเบอร์ยักษ์ใหญ่ นะคะ มาร่วมบริหารด้วย อันนี้ก็ขอให้รัฐบาลแพทองธารซึ่งมีคุณมีศักยภาพที่จะติดตามให้เราอยู่แล้ว ถ้าคุณ จะช่วยทำงานจริงๆนะคะ ยังไงเราก็ขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลแพทองธารแล้วก็กระทรวงแรงงาน มาช่วยดูแลคนงานตามเงินค่าชดเชยที่เขาโกงเราไปนะคะ 279 ล้านบาท ขอให้เร่งรัดโดยด่วนค่ะ คุณ นายกแพทองธารค่ะ
อยากจะเพิ่มเติมประเด็นนะคะพี่น้อง รัฐบาลนี้นะคะ ถ้าเราจำคดีตากใบจะเหลือ 12 วันอายุความจะหมดใช่ไหมคะพี่น้อง คดีแรงงานเหมือนกัน ต้นปีหน้าเนี่ยคดีจะหมดอายุความแม่งถูกเลิกจ้าง 5 ปีมึงตำรวจมึงยังไม่ไปตามนายจ้างจับเลยอ่ะมึงทำเหี้ยอะไรกันอยู่ ไม่ต้องมายืนหน้าสลอนเข้าพวกเราอยู่แถวนี้หรอกตำรวจน่ะมึงไปตามจับนายจ้างมาจ่ายค่าชดเชยพวกกูหน่อย จะหมดอายุความพี่น้อง 5 ปีมาแล้วอ่ะ นี่คือความเจ็บช้ำของพวกเรานะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้ แล้วพวกเราจะไปหวังพึ่งอะไรอ่ะพึ่งหน่วยงานรัฐไม่ได้อ่ะพวกมึงอย่ามีเลยดีกว่ามั้งให้พวกกูไปบริหารประเทศน่าจะดีกว่านะ เวลาประชาชนออกมาพูดถึงปัญหาของพวกเขาโอ้โหพวกคุณเนี่ยพูดรุนแรงจังเลยมึงลองมาเป็นพวกกูดูสิมึงก็น่าจะหนักกว่าพวกกูนะ นี่คือความเจ็บช้ำของพวกเรา ทำงานให้กับนายจ้างรวยแทบตายอ่ะพี่น้องคิดดูชุดชั้นในไทยอ้ำอ่ะ แล้วเขาได้ค่าจ้าง350 บาทไอ้เหี้ยขายชุดหนึ่งเป็นหมื่นอ่ะ ได้350 บาทอ่ะนายทุนไม่รวยเอารวยเอาอ่ะ แล้วสุดท้ายอ่ะเลิกจ้างมาลอยแพครับวันนี้นี่คือความเจ็บช้ำที่พวกเราต่อสู้กันมายาวนานและเรื่องนี้ต่อสู้มา30 กว่าปีแล้วกฎหมายพี่น้องกฎหมายรวมตัวสหภาพเกิดตั้งแต่ปี18อ่ะ2518อ่ะบางคนน้องๆยังไม่เกิดมั้งพ่อแม่ก็ยังไม่เจอกันด้วยมั้งใช่ไหม มึงยังใช้กฎหมายรวมตัวมาถึงจนบัดนี้ พอเราเรียกร้องบอกว่าต้องแก้ไขกฎหมายแรงงานต้องแก้ไขกฎหมายแรงงานเขาบอกว่าประเทศเราเนี่ยมันมีเสรีภาพอยู่แล้วส้นตีนเสรีภาพตรงไหนวะ รวมตัวเกิน5 คนมึงก็หาว่าพวกกูเนี่ยเป็นพวกก่อการร้ายแล้วอ่ะ นี่คือความเจ็บช้ำของพวกเรานะคะแต่ยังไงก็ตามแต่พี่น้องพวกเราขบวนการแรงงานเรายังจะยืนหยัดต่อสู้กับสามประสานของพวกเราไม่ว่าพี่น้องกรรมกรชาวนานักศึกษาและเราคิดว่าประเทศนี้เป็นของเราไม่ใช่ของพวกศักดินาปรสิตคนไหนขอบคุณค่ะ